สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ แปดจุดหก นะครับสระว่ายน้ำนะครับของโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ขอบสระเป็นรูปวงกลมนะครับ มีความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบแปด เมตรนะครับ พนักงานทำความสะอาดรอบสระว่ายน้ำนะครับ เดินรอบขอบสระหนึ่งรอบนะครับ คิดเป็นระยะทางกี่เมตรนะครับ อ่ะ ข้อนี้เขาให้หาอะไรครับ อ่ะ ก็คือเขาให้หาเส้นรอบวงนั่นเองนะครับ เส้นรอบวงครับ อ่ะ เส้นรอบวง โจทย์บอกอะไรมาครับ โจทย์บอกสระว่ายน้ำเป็นรูปวงกลมใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วก็มีอะไรครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ยาวเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปด เมตรนั่นเองนะครับ พนักงานนะครับ เดินทำความสะอาดรอบสระนะครับ ตึ๊ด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 นะครับ ระยะทางนะครับ กี่เมตรนั่นเองนะครับ อ่า ก็คือให้หาเส้นรอบวงของวงกลมวงนี้นั่นเองครับ สูตรการหาเส้นรอบวงนะครับ หาได้จากอะไรครับ เส้นรอบวง เส้นรอบวงใช้สูตรอะไรครับ สอง พาย r นั่นเองนะครับ อ่า ก็แทนค่าไปเลยครับ สอง พายคือเท่าไหร่ครับ พายคือ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด นั่นเองนะครับ คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย r r คือเท่าไหร่ครับ อ่า โจทย์ไม่ได้บอกรัศมีมานะครับ โจทย์ไม่ได้บอก r มา แต่เรารู้ว่าอะไรครับ r ก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น r ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางคือเท่าไหร่ครับ สิบสี่ เมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็แทนค่า r เท่ากับ สิบสี่ ไปเลยครับ อ่า แทนค่า r เท่ากับ สิบสี่ นะครับ เสร็จแล้วทำไงครับ ก็จับคูณกันเลยครับ เจ็ดหารเจ็ดได้หนึ่ง เจ็ดหารสิบสี่ ได้สอง นั่นเอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณยี่สิบสอง ได้ แปดสิบแปด เมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ